สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ้นกาสิมาเก็บแก้วมังกรนะจ้าแก้วมังกรของเฮาสุกแล้วค่ะ เป็นสีแดงหลายหน่วยแล้วจ้ามื้อนี้กาสิมาเก็บแล้วกาสิเอาไปกินนะจ้าค่ะ กินตอนช่วงเช้าๆเพราะว่าช่วงเช้าเฮาสิบ่กินข้าวเช้านะจ้าเพ้นก็เลยสิ เก็บแล้วก็เอาไปกินนะจ้ามาเบิงหน่วยแก้วมังกรของเฮาค่ะหน่วยงามงามจ้าผู้ใดก็สิเคยเห็นแล้วล่ะจ้าแต่ว่าเพ้นอยากให้เบิ่งนะจ้าว่าแก้วมังกรนี่ อ่าที่เพิ่นปลูกไว้เนี่ยค่ะ เขาจะเกิดปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ว่าหันสีแบบงามงามด้วยจ้ะพี่น้องรสชาติก็ยังหวานอีกจ้ามาเบิ่งจ้า แต่หน่วยกะสิบ่หน่วยใหญ่ปานใดเด้อจ้าค่ะค่ะสิมีหน่วยแบบนี้เนาะจ้าหน่วยน้อยๆค่ะ เพราะว่าเขาก็บ่ค่อยถึกแดดปานใดเนาะจ้าแต่ว่ารสชาติก็ใส่ได้อยู่จ้าหวานค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวเพิ่นใส่เบิ่งหลายคักเด้อจ้ามึงเนี่ยนี่ อันนี้ก็เอาเกสรของเขาออกค่ะนี่คันบ่เอาออกก็สิบ่ค่อยใหญ่ก็คล้ายๆกับกล้วยแม่จ้าถ้าเฮาบ่เอาตัดปีออกก็หน่วยก็สิบ่ใหญ่เด้อจ้านี่ค่ะ นี่พอหอดมันนี่เฮาก็เด็ดออกเลยเนาะจ้าผลทางนี่อุ้ยหน่วยนี่ตายตัวนี้หน่อย นี่ นี่ต้นนี้เหี่ยวเนาะจ้าโอ้เสียดายเนาะเบิ่งแน่ อืม คันปลูกไว้หลายๆเนี่ยสามารถเอาไว้ขายได้เด้อเด้อจ้านี่เนี่ยพันธุ์นี่ก็ปลูกง่ายนำเด้อจ้าแก้วมังกรเฮาก็ตัดนี่เนาะจ้าตัดนี่ ตัดแล้วก็ไปช่ำน้ำไว้จักหน้อยเนาะค่ะช่ำน้ำช่ำดินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัดแล้วก็เอาไปช่ำดินไว้จ้าพี่น้องเพ่นเว้าผิดตัดแล้วก็ไปช่ำดินไว้แล้วก็ เขาก็เกิดจ้า เห็นบ่หากนี่จ้าหากนี่เขาก็เกิดมาน้ำใบแบบนี้ค่ะสามารถปลูกได้ง่ายๆจ้าต้นแก้วมังกรเดี๋ยวมาเก็บหน่วยกันเลยเนาะจ้าเดี๋ยวเพ่นสีเอาอัน อันนี้ออกก่อนค่ะเป็นเกสรหรือว่าเป็น เคลื่อนไว้อย่างละค่ะเกสรละละเนาะจ้านี่นี่เอาออกก่อนค่ะเพื่อเขาจะได้ ใหญ่ละกะหน่วยงามเนาะเนี่ยเพ่นจะเก็บออกก่อน นี่ ตัวสิก็เอาออกโลดค่ะนี่ ถ้าเฮาบ่เอาออกหน่วยก็สิบ่งามปานใดเด้อจ้านี่อืมอืมเพิ่นก็บ่ค่อยได้มีเวลาได้มาเอาออกค่ะเห็นอันแดงๆอยู่ก็เลยลองมาเบิ่งค่ะกันได้หลายมื้อนี้ก็สิได้ เก็บหลายหน่วยอยู่จ้าตัวนี้ก็ แดงแล้วจ้านี่ นี่ตัวนี้ก็อันนี้ก็สิเก็บแล้วเด้อจ้านี่ นี่สองหน่วย ปูหน่วยหนึ่งอยู่ทางในพุ่น หน่วยอยู่ทางในพุ่น หน่วยนั้นก็ใส่น้อยยื้อเอาเด้อจ้าเดี๋ยวเพิ่นคือสิยื้อบ่ถึงดอกพูนมันอยู่ในแห้งจ้าพุ่น อืม ตัวนี้ก็ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะตัวนี้ แต่ว่าก็แดงงามงาม ตัวนี้มันอยู่ข้างในแผ่นกล่องมานี่เด้อ ว่าใส่น้อยเก็บจ้าเดี๋ยวสิเก็บเองก็ได้ดอกจ้าแต่มันอยู่ข้างในแห้ง จับแห้งก็บ่ได้น้ำเขามีน้ำเนาะน้ำเขาก็คมๆอยู่น้ำใบเขานี่แหละจ้าน้ำใบน้ำลำต้น คือเอิ้นว่าลำต้นเนาะจ้าบ่แม่นใบ อืมนี่นะ หน่วยงามงามจ้า โอ้ยเกาะเบิ่งหน่วยหน่อยๆอันนี้อันนี้ก็ อีกสองมือก็สิสุกแล้วจ้านี่ตัวนี้สองมือก็สิสุกแล้ว ตัวนี้ก็สีอัน สมบูรณ์แหน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเพ่นสิปาดให้เบิ่งเด้อจ้า ปาดเนื้อข้างในเขาให้เบิ่ง โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องพุ่นนะ หวานหวานเด้อจ้าเนื้อสีม่วงสีชมพูนี่เนาะจ้าหวานอย่างคักเลยจ้า แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งหน่วยนี่กะเห็นหน่อยๆจังซี่กะหวานหวานเด้อจ้านี่ เห็นบ่ มีแต่เนื้อสีชมพูหมดเลยค่ะ หน่วยหน่วยหน่วยงามๆเลย ตัวนี้มันถือแดดจ้านี่ นี่ตัวนี้ถือแดดนะคะเนื้อของเขาก็สิเต็งตึงแบบนี้แหล้วค่ะผิวก็สิงามแน่หน่วยก็สิใหญ่แน่จักหน่อยเนาะจ้าเห็นบ่ค่ะตัวนี้ที่เพ่นปลูกไว้อยู่หน้าบ้านอยู่หัวหน้าบ้านเนาะจ้าเห็นบ่ อืม งามบ่จ้านี่เพ่นก็สิเอาไป ไว้คือกันจ้าเอาไปบ่มไว้ คันสุกคักๆนี่เขาสิแซ่บเด้อจ้าแต่ว่าเขาก็ปล่อยให้สุกคาต้นก็ได้เด้อจ้าแต่ว่าความอยากเนาะจ้า <laughs> อยากค่ะอยากอยากกินนะจ้า เพิ่นเป็นคนน่ะที่ว่ามากินแก้วมังกรแล้วก็มากินอ่าบักนัดเนาะจ้า นี่แหละค่ะเพิ่นก็สิเก็บไปอืมนี่เกสรตัวนี้เพิ่นสิเอาออกก่อน ถ้าเฮาบ่เอาเกสรตรงนี้ออกเลยเขาสิใหญ่แบบ ใหญ่ซ่าไหมจ้านี่นี่เกสร นี่เอาออกแล้วจ้า ต้นนี้ก็ อยู่หัวหน้าบ้านเนาะจ้านี่ ได้สองหน่วยงามๆเลยจ้าเดี๋ยวสิย่างไปเลาะเบิ่งทางหน้าบ้านอีกจักหน่อยก่อนจ้าเผื่อมันสิ ยังมีอีกอยู่เนาะค่ะ ไปย่างไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้า นี่จ้าต้นนี้ก็สิเป็นอยู่อันข้างหัวข้างบ้านของเพ่นค่ะอีกต้นหนึ่ง กำลังเกิดหลายอุ้ยผุนค่ะอยู่ทางนอก เดี๋ยวเพ่นสิพาไปเก็บก่อนจ้าผุน อู้นใจเห็นบ่ค่ะผุน อยู่ทางนอกหน่วยงามงามจ้าเดี๋ยวพาไปเก็บอีกก่อน ทางนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่เลยจ้าเดี๋ยวเพ่นเอาเกสรออก มีสองหน่วย เดี๋ยวสิพายางไปอยู่ข้างหัว อยู่ทางไฮ่นานะจ้าว่ามีหน่วยอีกบ่ ต้นนี้ก็อยู่หัวข้างบ้านอยู่อันไฮ่นาเนาะจ้ามันยืนมาไฮ่นาแต่ว่าอันหน่วยงามดีดีๆจ้า เมื่อนี้นึกว่าสิได้สี่หน่วยบ่ได้สี่หน่วยตัวนี้ได้หลายหน่วยอยู่พี่อันนึงเอาโลดได้หน่อยนี่ ดอกเขากำลังเกิดหลายเต็มอยู่ จ้า ไปเฮาไปเบิ่งของเฮาได้จักหน่วย ลูกไส้ก็มากินได้จ้าลูกไส้มากินเพ่นก็มากินคือกันจ้ามากินหมดทุกคนนะจ้าเพราะว่ารสชาติของอัน อันแก้วมังกรนั่นสายพันธุ์นี่มันหวานดีไหมจ้าเพ่นก็เลยมักปลูกละกะ กินและก็แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เก็บแก้วมังกรได้เต็มถาดเต็มกะละมังเลยจ้าได้ประมาณสิบหน่วยนะจ้าเนื้อของเขาก็งามงามจ้าเดี๋ยวเพ่นจะไปบ่มไว้เพื่อให้เขามีรสชาติที่หวานขึ้นอีกนิดนึงเนาะค่ะแต่ว่ากินแล้วนี่ก็กินได้คือกันเด้อจ้ารสชาติก็ยังหวานอยู่เด้อจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเพ่นก็พามาเก็บแก้วมังกรอยู่ข้างหัวข้างสวนเฮียนเฮานี่ล่ะจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีค่ะ